<laughs> ขอเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ขอเพิ่นมา ยายทองปอนกะสิพาเบิ่งข้าวโพดอีกรอบเนาะค่ะเนาะโอ้ยเนาะ แตงโมเนาะค่ะเนาะสิลงแตงโมเนาะค่ะ มาจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้ามาชมผักกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ผักกาดฮ่องเต้บ่จ้านี่ผักเนาะอาเทศกาลปีใหม่ก็พอแล้วเนาะค่ะ ผักบัวยายทองปอนพี่น้องหาปลูกย่างเนาะค่ะก็ได้มาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะปลูกได้แถว เฮ็ดหลายแนวหลายอย่างหลายหน้าที่เนาะค่ะเนาะ แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะค่ะ เฮ็ดไปเนาะค่ะ พริกมาแถวนี้ก็ดกคือกันเนาะค่ะกำลังดกเนาะค่ะเนาะเบิ่งดิเพื่อนๆจ้าผู้ใดอยากได้ตำแจ่วตำหยังก็มาเอาไปตำเด้อค่ะเด้อ มาสีขาวนะคะโอ้ยต้องฝันเขาว่าอยากเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยก็เว้าฝันเสร็จแล้วเนาะของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นพืชเนาะค่ะ หันมาทางนี้ค่ะเบิ่งผักซี่กินยายทองปอนเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวนี้งามมากๆเลยเนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ อันต่อไปหันกับผักซีลาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพื่อนผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปกินเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คือผัก หันมาทางนี้ค่ะเบิ่งผักซี่กินยายทองปอนเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวนี้งามมากๆเลยเนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆอันต่อไปหันกับผักซีลาวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังน้อยนี่ก็สิขยายออกนะคะถ้าเขาใหญ่แล้ว เอามาเบิ่งเขียเทศยายทองปอนเนาะค่ะเนาะเบิ่งโดดแล้วตัวเห็นต้นนี้น้อยน้อยเนาะค่ะ มีต้นนี้งามๆเนาะค่ะมีต้นนี้งามๆก็ฝากส่วนพี่น้องไว้ทำนี้นะคะแล้วเพื่อนๆจ้าเบิ่งเขาโคตรเนาะค่ะเนาะเอาฟังนั่นเป็นหมอยแดงๆอันนี้ ผักชีจีนเนาะค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้าแล้วเบิ่งในต้นใหญ่แล้วเอาบ่หัวทั้งปอนเสียเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะกินก็กินมื้อละต้นละหยังเนาะค่ะแซ่บแต่ได้ค่ะผัดอร่อยมากนะคะกรอบๆเนาะค่ะเนาะเอาเบิ่งพี่น้องใบซอยใบอันนี้หมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แล้วก็มีบงเนาะค่ะเนาะ สีขาวนะคะโอ้ยต้องฝันเขาว่าอยากเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยก็เว้าฝันเสร็จแล้วเนาะของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นพืชเนาะค่ะ เดี๋ยวจังน้อยนี่ก็สิขยายออกนะคะถ้าเขาใหญ่แล้ว เอามาเบิ่งเขียเทศยายทองปอนเนาะค่ะเนาะเบิ่งโดดแล้วตัวเห็นต้นนี้น้อยน้อยเนาะค่ะเนาะอาเทศกาลปีใหม่ก็พอแล้วเนาะค่ะ ผักบัวยายทองปอนพี่น้องหาปลูกย่างเนาะค่ะก็ได้มาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะปลูกได้แถว หันมาทางนี้ค่ะเบิ่งผักซี่กินยายทองปอนเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวนี้งามมากๆเลยเนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆอันต่อไปหันกับผักซีลาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ขอเพิ่นมา ยายทองปอนกะสิพาเบิ่งข้าวโพดอีกรอบเนาะค่ะเนาะโอ้ยเนาะ หันมาทางนี้ค่ะเบิ่งผักชีจีนยายทองปอนเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวนี้งามมากๆเลยเนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ อันต่อไปหันกับผักชีลาวเนาะค่ะเนาะอาจจะเบิ่งใส่ละฮะ อันเอาหญ้าออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาหญ้าออกแล้วทองปอนยังบ่ทันได้พาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พาชมเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะเทศกาลปีใหม่ก็พอแล้วเนาะค่ะ ผักบัวยายทองปอนพี่น้องหาปลูกยากยากเนาะค่ะก็ได้มาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะปลูกได้แถว เฮ็ดหลายแนวหลายอย่างหลายหน้าที่เนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ เฮ็ดไปเนาะค่ะ พริกมาจากแซ่บแต่ได้ค่ะผัดอร่อยมากนะคะกรอบๆเนาะค่ะเนาะเอาเบิ้งพี่น้องใบซอยใบอันนี้หมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็มีบงเนาะค่ะเนาะ เอาสีขาวๆเนาะค่ะ ข้างๆก็เป็นบักพริกกำลังเนาะค่ะเนาะปลูกแต่โดนเนาะค่ะกำลังที่เริ่มเป็นเพิ่นเอิ้นสอนแดงพะนะ <laughs> ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะข้าวโพด <laughs> ก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะสอนแดง ก็ดอกเขา เฮ็ดหลายแนวหลายอย่างหลายหน้าที่เนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ เฮ็ดไปเนาะค่ะ พริกมาจากเนาะเดี๋ยวนี้ออกลูกแล้วนะคะเห็นว่า กำลังสีสุกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะแป้นเนาะค่ะส่วนนี้ยังไม่ได้ปาดเนาะค่ะเนาะยังเงาอยู่เนาะค่ะนี่ ส่วนนี้ปาดแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆจ้านี่ อันนี้ปาด ผักชีจีนเนาะค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้าแล้วบางในต้นใหญ่แล้วบ่ฮู้ว่าทองปอนสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะกินก็กินมื้อละต้นละหยังเนาะค่ะ ผักชีจีนเนาะค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ้าแล้วบางในต้นใหญ่แล้วบ่ฮู้ว่าทองปอนสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะกินก็กินมื้อละต้นละหยังเนาะค่ะ มีแต่หน่วยงามๆเนาะค่ะมีแต่หน่วยงามๆก็ฝากส่วนพี่น้องไว้ทำนี้แล้วค่ะแล้วเพื่อนๆจ้าเบิ่งเขาโคตรเนาะค่ะเนาะเอาฟังนั่นเป็นหมอยแดงๆอันนี้ <laughs> มีแต่หน่วยงามๆเนาะค่ะมีแต่หน่วยงามๆก็ฝากส่วนพี่น้องไว้ทำนี้แล้วค่ะแล้วเพื่อนๆจ้าเบิ่งเขาโคตรเนาะค่ะเนาะเอาฟังนั่นเป็นหมอยแดงๆอันนี้ <laughs> ที่หลังเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ยาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้องปอนปาดก้อนเนาะค่ะนี่ออกไปก้อนไปคั้นส้มเนาะค่ะนี่ยาวแล้วเนาะค่ะนี่ จักหน่อยอีกจักหน่อยปีใหม่พ่อเฮ็ดเนาะค่ะอาจจะเบิ่งใส่ละฮะ อันเอาหญ้าออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาหญ้าออกแล้วทองปอนยังบ่ทันได้พาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พาชมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ขอเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ขอเพิ่นมา ยายทองปอนกะสิพาเบิ่งข้าวโพดอีกรอบเนาะค่ะเนาะโอ้ยเนาะแป้นเนาะค่ะส่วนนี้ยังบ่ทันได้ปาดเนาะค่ะเนาะ ยังเงาอยู่เนาะค่ะนี่ ส่วนนี้ปลาแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆจ้านี่ อันนี้ปลา มีต้นไม้งามๆเนาะค่ะมีต้นไม้งามๆก็ฝากส่วนพี่น้องไว้ทำนี้แล้วค่ะแล้วเพื่อนๆจ้าเบิ้งเขาโคตรเนาะค่ะเนาะเอาฟังนั่นเป็นหมอยแดงๆอันนี้ <laughs> ดอกเป็นหน่วยเนาะค่ะเอาเบิ้งค่ะอันนี้คือของพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลองแตงเนาะค่ะเนาะเพิ่นย้ายเพิ่นไปแล้วยังมาหาได้กบเนาะค่ะอาจจะเบิ้งใส่ละฮะ อันเอาหญ้าออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาหญ้าออกแล้วทั้งปอนยังมาทันได้พาเบิ้งเนาะค่ะเนาะ พาชมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าเอาสีขาวๆเนาะค่ะ ข้างๆก็เป็นบักพริกกำลังเนาะค่ะเนาะปลูกแต่โดนเนาะค่ะกำลังที่เริ่มเป็นสีขาวเนาะค่ะโอ้ยต้องฝันเขาว่าอยากเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยก็เว้าฝันเสร็จแล้วเนาะของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นพืชเนาะค่ะ เดี๋ยว จังน้อยนี่ก็สิขยายออกนะคะถ้าเขาใหญ่เร็ว เอามาเบิ้งเขียเทศยาท้องปอนเนาะค่ะเนาะเบิ้งโดนแล้วตัวเห็นตัวต้นนี้น้อยน้อยน้อยเนาะแล้วนี่กระโดกคือกันเนาะค่ะกำลังดกเนาะค่ะเนาะเบิ้งดิเพื่อนๆจ้าผู้ใดอยากได้ตำแก้วตำหยังก็มาเอาไปตำเด้อค่ะเด้อ แซ่บแต่เด้อค่ะผัดอร่อยมากนะคะกรอบๆเนาะค่ะเนาะเอาเบิ้งพี่น้องใบซอยใบอันนี้หมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็มีบงเนาะค่ะเนาะ เทศกาลปีใหม่ก็พอแล้วเนาะค่ะ ผักบัวยายทั้งปอนพี่น้องหาปลูกย่างเนาะค่ะก็ได้มาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะปลูกได้แถวเพิ่นเอิ้นสอนแดงพะนะ <laughs> ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะข้าวโพด <laughs> ก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะสอนแดง ก็ดอกเขาดอกเป็นหน่วยเนาะค่ะเอาเบิ้งค่ะอันนี้คือของพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลองแตงเนาะค่ะเนาะเพิ่นย้ายเพิ่นไปแล้วยังมาหาได้กบเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นสอนแดงพะนะ <laughs> ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะข้าวโพด ก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะสอนแดง ก็ดอกเขา ผักชีจีนเนาะค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเบิ่งในต้นใหญ่แล้วเอาบ่หัวทั้งปานสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะกินก็กินมื้อละต้นละหยังเนาะค่ะเดี๋ยว จังน้อยนี่ก็สิขยายออกนะคะถ้าเขาใหญ่แล้ว เอามาเบิ่งเขียเทศยาท้องปอนเนาะค่ะเนาะเบิ่งโดนแล้วตัวเห็นตัวต้นนี้น้อยน้อยน้อยเนาะค่ะ เอาเบิ่งแล้วข้าวโพดก็คือสิบ่ฝักใหญ่เนาะค่ะแล้วเบิ่งตำนี้เนาะค่ะเนาะ ยังสิบ่ฝักใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นข้าวโพดก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสีขาวนะคะโอ้ยต้องฝันเขาว่าอยากเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยก็เว้าฝันเสร็จแล้วเนาะของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นพืชเนาะค่ะ เนาะเทศกาลปีใหม่ก็พอแล้วเนาะค่ะ ผักบัวยายทองปอนพี่น้องหาปลูกยากยากเนาะค่ะก็ได้มาซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะปลูกได้แถวแดนเนาะค่ะส่วนนี้ยังไม่ได้ปาดเนาะค่ะเนาะยังเงาอยู่เนาะค่ะนี่ ส่วนนี้ปาดแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆจ้านี่ อันนี้ปาดแซ่บแต่เด้อค่ะผัดอร่อยมากนะคะกรอบๆเนาะค่ะเนาะเอาเบิ้งพี่น้องใบซอยใบอันนี้หมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็มีบงเนาะค่ะเนาะ เอานี่กระโดกคือกันเนาะค่ะกำลังดกเนาะค่ะเนาะเบิ้งดิเพื่อนๆจ้าผู้ใดอยากได้ตำแจ่วตำหยังก็มาเอาไปตำเด้อค่ะเด้อ อาจจะเบิ้งใส่ละฮะ เอาหญ้าออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาหญ้าออกแล้วทั้งปอนยังมาท่านได้พาเบิ้งเนาะค่ะเนาะ พาชมเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า มาจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้ามาชมผักกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ผักกาดฮ่องเต้บ่จ้านี่ผักสีขาวนะคะโอ้ยต้องฝันเขาว่าอยากเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยก็เว้าฝันเสร็จแล้วเนาะของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นพืชเนาะค่ะ แซ่บแต่ได้ค่ะผัดอร่อยมากนะคะกรอบๆเนาะค่ะเนาะเอาเบิ้งพี่น้องใบซอยใบอันนี้หมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็มีบงเนาะค่ะเนาะ เอาสีขาวๆเนาะค่ะ ข้างๆก็เป็นบักพริกกำลังเนาะค่ะเนาะปลูกแต่โดนเนาะค่ะกำลังที่เริ่มเป็น <laughs> เอาเบิ้งแล้วข้าวโพดก็คือสิบ่ฝักใหญ่เนาะค่ะแล้วเบิ้งตำนี้เนาะค่ะเนาะ ยังสิบ่ฝักใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นข้าวโพดแซ่บแต่ได้ค่ะผัดอร่อยมากนะคะกรอบๆเนาะค่ะเนาะเอาเบิ้ง